สวัสดีครับ ธนวัฒน์ วารีสมานคุณ นักเรียนเก่าปทุมคารุ่น 88 รหัสประจำตัว 34409 ปัจจุบันเป็นเลขานุการประจำตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในโอกาส 16 สิงหา ปี 2564 ที่กำลังจะถึงนี้ ปทุมคงคาของเราจะมีอายุครบ 121 ปี ซึ่งที่บึงบัวแห่งนี้นะฮะ เป็นตำนาน เป็นความยิ่งใหญ่ เป็นเบ้าหลอม ที่หล่อหลอมพวกเราให้เป็นสุภาพบุรุษ ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานถึง 121 ปี จะเป็นโรงเรียนชายล้วนเพียงไม่กี่โรงเรียนของประเทศไทย ซึ่งยังยืนหยัดแข็งแกร่งต่อสู้กับภาวะการแข่งขันทางการศึกษาได้อย่างสมภาคภูมิ ในฐานะที่เป็นนักเรียนเก่าคนหนึ่ง ก็ภาคภูมิใจแล้วก็มีความภูมิอกภูมิใจที่ได้เรียนที่ปทุมคาแห่งนี้ ในโอกาสเฉลิมฉลองวันสถาปนาของโรงเรียน 16 สิงหาปีนี้ อยากเชิญชวนให้พวกเรานักเรียนเก่าปทุมคา ร่วมกันสรรสร้าง แล้วก็จรรโลงสังคมของปทุมคาให้น่าอยู่ด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตามแบบฉบับของสุภาพบุรุษปทุมคาซึ่งพวกเราสืบทอดต่อเนื่องกันอย่างยาวนาน ที่สำคัญที่สุด ขอบคุณปทุมคา ขอบคุณที่ได้สั่งสมและออกแบบให้ผู้ชายคนนี้ได้เป็นลูกผู้ชาย มากกว่านั้นจากลูกผู้ชายให้เป็นสุภาพบุรุษ ขอบคุณปทุมคาครับ
น้ำเงินฟ้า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 ธงชัยของเราเอ๋ย